สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนจากบริษัทโอฬารนะครับ คันนี้เป็นรถมิตซูที่จะให้ดูเป็นรถมิตซู จี วากอนนะครับ มิตซูบิชิ จี วากอนนะครับ เป็นรถออฟโรด เดี๋ยวเราไปชมการติดตั้งแผ่นความร้อนใต้ฝากระโปรงรถแทนแผ่นเดิมที่เก่าชำรุดกันนะครับ มิตซูบิชิ จี วากอนนะครับ แผ่นเดิมมันขาดหลุดร่วงไปหมดแล้วนะครับ เปื่อยยุ่ยไปหมดแล้ว เราทำการถอดทิ้งนะครับ เช็ดทำความสะอาด ล้างสะอาดแล้วนะครับ ของเก่าก็ถอดทิ้งไปเลยครับ ล้างสะอาดปุ๊บ ติดของใหม่ของทางบริษัทโอฬารเข้าไปนะครับ ตอนนี้หมดปัญหาแล้วครับ เรื่องโดนน้ำเสียนะครับ โดนน้ำเสีย โดนความร้อนเสีย โดนน้ำเปื่อย ยุ่ย ละลายนะครับ ลูกค้าก็ เอ่อไปเจอกันมาเยอะฮะชื่ออะไรก็ได้เข้ามาติด เป็นฟอยล์มั่ง เป็นสีดำมั่ง เป็นโฟมมั่งอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ สารพัดที่ติดกันเข้าไป พอแป๊บเดียวครับ เสียแล้วครับ แล้วก็เข้ามาให้เราทำไมเรารู้ทุกวันฮะ ถอดทิ้งเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะครับ นะฮะ เพราะว่าแผ่นความร้อนเนี่ย เราทำมาสามสิบกว่าปี นะฮะ ถ้ามันไม่ดีจริง ไม่ทนจริง อยู่ในห้องเครื่องไม่ได้ครับ ห้องเครื่องมันเปียกด้วย เปียกด้วยร้อนด้วยนะฮะ เปียกร้อน เปียกร้อนตลอด แล้วก็ร้อนนี่ร้อนมากนะครับ ถ้าวัสดุทนไม่ได้ก็กรอบแตกละลายเป็นผงมั่ง เป็นแตกร้าวมั่งนะฮะ แล้วก็หงิกหงิกงองอเสียรูปหมดนะครับ เพราะงั้นเวลาติดตั้งแผ่นความร้อนทุกครั้ง เจาะจงแผ่นความร้อนของบริษัทโอฬารนะครับ รถทุกอย่าง ครับ ก็ว่าพิสูจน์มาแล้วนะฮะว่าทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง นะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องทนนะฮะ ทนมากใช้งานได้หลายสิบปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเช็ดเวลาเลอะเช็ดทำความสะอาดได้ครับ อันนี้จบเลยฮะ อยู่กันไปอย่างเงี้ยยาวๆนะฮะ ใช้งานได้นานนะครับ ยิ่งรถออฟโรดนี่ยิ่งยิ่งต้องทนฮะ ทนไม่ได้เสียหมดนะครับแต่ถ้าติดของเราแล้วทนได้สบายนะครับ ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดไกลๆมาติดฝากระโปรงรถ แผ่นความร้อนใต้ฝากระโปรงรถของโอฬารนะครับ ไม่ดีจริงไม่ทนจริงไม่อยู่มาสามสิบกว่าปีนะไม่ทนจริงไม่ดีจริง ลูกค้าไม่เยอะขนาดนี้นะครับ เข้ามาตลอดนะครับและให้ลูกค้าลูกค้าได้ชมตลอดนะเราถ่ายทอดให้ดูเรื่อยๆครับวันนี้เป็นรถมิตซูบิชิจีวากอนนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว ลูกค้าสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หนึ่งคันใช้เวลา สี่สิบ นาที จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุด อยู่ปากซอยอินใช้เวลาแค่ สี่สิบ นาที ปากซอยอินธรรมระ สามสิบแปด นะครับ ติดตั้งเสร็จกลับได้เลยนะครับ ครับ ลูกค้าชมอยู่ เรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ยี่ห้อรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนมีหมดนะครับ วันนี้ จี วากอนติดเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับลูกค้าที่ติดตามชมนะครับ